สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจ้า ตำแตงจ้าแตง แล้วก็มะเขือเทศนะคะในสวนนะจ๊ะทุกอย่างอยู่ในสวนนะเพื่อนๆนะจะตำแตง ใส่ขนมจีนจ้า ขนมจีนจอยก็ได้ไอ้นี่แล้วจ้ะได้ลวกเอาไว้แล้วเนาะ นี่จ้ะ ขนมจีนแห้งจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นขนมจีนแห้ง เพราะว่าขนมจีนแห้งจะเก็บไว้ได้นานจ้ะเพื่อนๆนะเราซื้อแบบแห้งมาถ้าเราจะมากินเราก็มาแบ่งต้มกินจ้ะแต่ถ้าเราแบบซื้อแบบสดมามันเสียเร็วเนาะ ที่อังกฤษส่วนใหญ่จอยจะกินแต่ขนมจีนแห้งหรือเมียฝรั่งหลายท่านก็จะกินแบบนี้กันจ้ะนะไม่มีขนมจีนสดนะเพื่อนนะเพื่อนๆนะส่วนใหญ่จะเป็นขนมจีนแห้งเพราะว่าเก็บรักษาไว้ได้นานจ้ะ มาจ้ะ สับแตงจ้ะ จอยก็จะตำแบบสไตล์ของจอยเพื่อนๆนะ ผงชูรสคงไม่ใส่วันนี้ชูชกคงไม่ได้ใส่จ้ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเขาเข้มข้นอยู่แล้ว อันนี้คือเป็นแตงที่มาจาก แตงเป็นแตงบ้านเราจ้ะแตงร้านเนาะ จอยก็ปลูก ปีนี้ไม่ดกจ้ะ หั่นชิ้นใหญ่ๆจ้ะ ชิ้นเล็กๆมันจะมุ่นจ้ะมันจะตามแล้วมันจะละเอียดเกินไปเนาะ มุ่นก็แปลว่าละเอียดนั่นแหละจ้ะ ถ้าใครไม่เข้าใจคำว่ามุ่นก็เสิร์ชดูใน Google ได้เลยจ้ะนะ มันจะขึ้นมาเองจ้ะ ทำกินง่ายๆจ้ะวันนี้ พริกจอยก็ตำไว้แล้วจ้ะพริกแห้ง เนี่ยจ้ะเห็นไหมเพื่อนๆไม่เห็นนะ อยู่ไกลเกินไป อ่ะให้เห็นสักหน่อย อากาศวันนี้เย็นมากเพื่อนๆลมแรงจ้ะ ลมมันแรงด้วยข้างนอกนะ จ้ะ สับอย่างนี้จ้ะ สงสัยจะพอแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยวกินไม่หมด จ้ะ พอแค่นี้ก็เก็บเอาไว้จ้ะนี่ก็เก็บไว้ กินกับลาบกินกับน้ำพริกอะไรก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆเนาะ จอยได้ตำพริกไว้แล้วเพื่อนๆนี่ก็จะใส่มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศนี่ก็ปลูกในปลูกเองจ้ะเก็บมาจากสวนจ้ะ มะเขือเทศก็มาจากบ้านเราเองนะจ้ะพันจ้ะเม็ดมันอะ สมัยก่อน จอยเอามาเอามาเอาเมล็ดมาจ้ะเพื่อนๆนะ พอทีนี้เขาสุกเขาอะไรเราก็เก็บเมล็ดเอาไว้ ไว้ไว้ปลูกปีถัดไปจ้ะ จ้ะ ใส่จอยก็ไม่ค่อยกินมะเขือเทศหรอกเพื่อนๆส่วนใหญ่จอยจะปลูกเอาไว้เพื่อ ใส่เพื่อความสวยงามจ้ะนะให้มันมีความสวยงามตอนตำอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ย่าจอย พวกป้าพวก พี่แอนดี้จ้ะน้องแอนอย่างเงี้ยเขาชอบจ้ะ นะเขาชอบ เขาชอบกินไอเนี่ยจ้ะ กินมะเขือเทศอ่ะ จอยเอาแค่นี้ก่อน จอยดูก่อนนะเพื่อนๆนะว่าขาดอะไร ถ้ามันจืดก็ค่อยใส่ไอ้นี่ ปรุงใหม่ เพราะส่วนใหญ่จอยตำจอยไม่ค่อยได้ปรุงอะไรเพื่อนๆเนาะแค่ในขวดนี้ใส่ก็โอเคจ้ะผงชูรสก็ไม่ได้เติมอีกอะจ้ะ อ่ะไม่ค่อยใส่ชูชกเท่าไหร่จ้ะ นอกจากพวกแกงพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกผัดเงี้ย บีบกระหน่ำเข้า กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆอ่า มะนาวใส่ลงไปเลย สูตรใครสูตรมันนะเพื่อนๆนะ สูตรใครสูตรมัน คนเรากินไม่เหมือนกันแต่รสชาติไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบแบบ ไม่ชอบหวานชอบเค็มเปรี้ยวเนาะเผ็ดอย่างเงี้ย จอยชอบทุกรสจ้ะ อ่ะ ใส่นี่ลงไปเลยจ้ะ ผงชูรสจอยไม่ใส่จ้ะ จะเติมแค่น้ำตาลจ้ะเพื่อนๆนะน้ำตาล ขาดน้ำตาลไม่ได้ ใส่แต่น้ำตาลจ้ะ รู้สึกว่ามันไม่มีความหวาน นิดนึงพอจ้ะ นี่จ้ะ ตำแตง ต่อจอยก็จะใส่เส้นลงไปจ้ะ ใส่เส้นลงไปชอบกินมากกินน้อยก็ว่าใส่ลงไปเลยจ้ะ จอยยังไม่ได้ต้มไข่เลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ใส่ลงไป จอยไม่ได้ใส่น้ำปูนะเพื่อนๆนะน้ำปูดำๆอ่ะจอยไม่ได้ใส่นะเพื่อนๆนะ จอยว่าอันนี้มันโอเคแล้วจ้ะ มันโอเคสำหรับจอยละ นี่จ้ะ วันนี้อยากกินตำแตงจ้ะ ก่อนไปทำงาน จับผิดจับถูก นะจ๊ะมากินกันจ้ะก่อนไปทำงานจ้ะนะ อยากกินตำแตงจ้ะวันนี้ตำแบบ สไตล์ของจอยนี่แหละจ้ะ ไม่ไม่มีอะไรมากินจะไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีไข่จ้ะ มีแต่แตงกับเส้นขนมจีนเนี่ยจ้ะแล้วก็ฟักทองอบ แล้วก็เรดิสเนี่ยสี่ลูกเนี่ย ฟักทองในสวนจ้ะ น้องแอนเขามาอบจ้ะ ไม่ปอกเปลือกจ้ะ เส้นขนมจีนจอยตัดเพื่อนๆปล่อยให้ยาวมากไม่ได้จ้ะจอยสูดทีเดียวไม่ไม่ไหวเพื่อนๆติดคอจอย กว่าจะสูดเสร็จเนอะโอ้โหใช้เวลาเป็นชั่วโมงฮะไม่ต้องกินกันพอดี อร่อยจ้ะ ย่าก็ไม่อยู่สามอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆนะ เราก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจอยจะขึ้นไปหรือเปล่า จอยไม่รู้ว่าจอยจะได้ขึ้นไปบ้านย่าหรือเปล่าเพื่อน นะ ย่าไม่อยู่ แต่พวกจอยก็มีกุญแจเข้าออกอะจ้ะ แกไม่อยู่จอยก็กับแฟนกับลูกก็ไปได้จ้ะแต่ว่า มันเงียบไงแกไม่อยู่ก็เงียบเนาะ ไม่มีใครเดินตามจอยห้าจอย แค่นี้ก็อร่อยนะเพื่อนๆนะจอยสำหรับจอยอะ เนาะ กินก็ไม่น่าอร่อยอยู่แล้วนะ <laughs> อาหารก็หน้าตาก็ไม่น่าอร่อยด้วยเนาะ การกินก็ไม่น่าอร่อยไปใหญ่เลยเพื่อนๆคิดอย่างจอยไหม คนอื่นเขากินเนาะเขากิน แบบยั่วยวนแบบอยากให้เราไปกินตามเนาะเพื่อนๆเนาะพอจอยกินเนี่ยจอยรู้สึกว่าจอยนี่ดูน่าเบื่อมาก แล้วมันก็แซ่บสำหรับจอยนะเพื่อนๆ จอยเป็นคนที่กล้าตำส้มไม่อร่อยเด้อ แล้วก็กินส้มตำได้ไม่ทุกวันจ้ะนานๆทีจ้ะ ข้าวเหนียวเหมือนกัน กินแล้วง่วงมากเลย กินฟักทอง อิ่มแล้วเพื่อนๆเอ้ย โอเคงั้นจอยฝากคลิปนี้ไปด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ